ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ครับ เรามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นจำนวนมากในประเทศไทย ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันครับ ช่วยกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ทำให้ COVID-19 ได้ลดลงไปนะครับ ทำให้พี่น้องคนไทยต้องไม่เสียชีวิตมากกว่านี้นะครับ ช่วยกันครับ ด้วยการทำสองสิ่งครับสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับ ให้เหมาะให้ เหมาะกับใบหน้านะครับ เราจะปิดปากปิดจมูกครับ ในทุกที่ร่วมกับ การเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ทำพร้อมกันร่วมกันทั้งสองอย่างนี้ครับ ในเวลาเดียวกันทำให้มากที่สุดครับ ในที่ต่างๆนะครับ ไม่นานครับ ถ้าทำทั้งสองอาทิตย์ก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า COVID-19 น่าจะลดลงได้เป็นอย่างดีครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันนะครับ เป็นวิกฤตที่เราคนไทยต้องช่วยกันนะครับสองอย่างครับ สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าที่เหมาะที่พอดีกับใบหน้านะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างไปพร้อมกันครับ วันนี้มาฟังข่าวในประเทศนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยใหม่ ที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ราย จากต่างประเทศ สิบ ราย ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายครับ และเราก็ยังมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด คน ทำให้เรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า คนครับ แล้วก็วันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาในโรงพยาบาล สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รายครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม แปดพัน กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายครับ มาดูนะครับ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตวันนี้นะครับ เอ่อ เป็นชาย สิบสอง หญิง เก้า ครับ อายุเฉลี่ย หกสิบหก ปีนะครับ ก็คือ สามสิบสี่ถึงแปดสิบแปด ปีนะครับ พบที่กรุงเทพมหานคร แปด รายด้วยกันนะครับ เชียงใหม่ สี่ ราย มี สอง รายที่ ชลบุรีกับลำพูนนะครับ จังหวัดอย่างนั้นหนึ่งรายก็คือ นครปฐม ตาก ระยอง นครสวรรค์ อุดรธานีครับนะครับ ทั้งหมดนี้ครับ ปัจจัยเสี่ยงก็คือการติด ใกล้ชิดกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ เป็นถึง เจ็ด รายใน ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ ที่เหลือสัมผัสผู้ป่วยยืนยันครับ หก รายนะครับ แล้วก็ติดเชื้อขณะนอนนอนในโรงพยาบาล สอง รายนะครับ ที่เหลือก็สัมผัสใกล้ชิดเพื่อนร่วมงาน หนึ่ง ราย สัมผัสผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียง ติดเชื้อ สอง รายนะครับ อาศัยในพื้นที่ระบาด หนึ่ง ราย ไม่ทราบเหตุ หนึ่ง รายครับนะครับ เพราะฉะนั้นแทบทุกคนครับจะมี โรคประจำตัวนะครับ ยกเว้นมี สาม คนที่ปฏิเสธโรคประจำตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือความดันโลหิตสูงครับ เบาหวาน โรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดสมอง มะเร็ง โรคอ้วน โรคปอดเรื้อรัง แล้วก็ไตเรื้อรังครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นว่าตัวเลขในการเสียชีวิตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ การระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลลดลงนะครับในการที่เสียชีวิตนะครับหลังจากไปป่วยครับ แล้วก็ติดส่วนใหญ่แล้วมาจากในครอบครัวครับนะครับมาดูต่อครับวันนี้ครับมีผู้ป่วยใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คนนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รายด้วยกันนะครับมาจากสองมาจากสอง สองที่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รายนี้นะครับกลุ่มหนึ่งมาจากที่มีอาการไปตรวจเจอเชื้อ พบ COVID-19 จึงเข้าสู่โรงพยาบาลรักษาตัวนะครับแล้วก็รวมทั้งพวกที่สัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อผู้มีความเสี่ยงสูงตรวจเจอเชื้อก็เข้าโรงพยาบาลเช่นเดียวกันครับวันนี้กลุ่มนี้มี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รายนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงครับไม่มีอาการนะครับจึงจำเป็นต้องไปขอตรวจสุ่มตรวจในชุมชนนะครับมีเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ครับในการ มีมีการระบาดได้เปลี่ยนแปลงไปส่วนมากจะติดจากผู้ที่ใกล้ชิดครับนะครับมาดูต่อครับในจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รายที่มีการติดในประเทศนี้นะครับแบ่งเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆได้สี่คลัสเตอร์ครับ คลัสเตอร์แรกเป็นคลัสเตอร์สถานบันเทิงคลัสเตอร์ที่สองนะครับคลัสเตอร์ตลาดชุมชนขนส่งคลัสเตอร์ที่สามครับคลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันคลัสเตอร์ที่สี่ครับคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นครับขณะนี้การแพร่ระบาดของ COVID-19 เที่ยวนี้มาจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงเป็นสำคัญครับซึ่งขณะนี้คลัสเตอร์สถานบันเทิงก็ได้ลดจำนวนลงไปเรื่อยๆแล้ววันนี้มีเพียงยี่สิบแปดรายเท่านั้นนะครับส่วนคลัสเตอร์ที่สองคือคลัสเตอร์ตลาดชุมชนขนส่งเป็นคลัสเตอร์เก่าครับที่เคยมีการระบาดแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในช่วงนี้บ้างเล็กน้อยก็จะลดลงครับเที่ยวนี้มีแค่เจ็ดสิบสองคนนะครับแต่คลัสเตอร์ใหญ่ก็จะเป็นคลัสเตอร์ที่ไปติดกับคนอื่นในการสัมผัสกับผู้ป่วยที่เคยเป็นนะครับกับคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็หมายความว่าคนที่เป็นแล้วมาจากสถานบันเทิงไประบาดแพร่ต่อในครอบครัวในโรงเรียนในที่ทำงานในที่ชุมชนต่างๆครับนะครับทั้งหมดนี้ครับคลัสเตอร์จากสัมผัสผู้ป่วยยืนยันมีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย คลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆหกร้อยหกสิบเก้า รายครับซึ่งสองคลัสเตอร์นี้ก็สับกันไปสับกันมานะครับมากบ้างน้อยน้อยบ้างนะครับส่วนใหญ่ขณะนี้ครับคือการแพร่ระบาดจากการที่มีผู้ที่ติดจากสถานบันเทิงแล้วมาแพร่ระบาดในบ้านในชุมชนครับนะครับมาดูต่อครับมาดูใน scoreboard นะครับว่าใน scoreboard จะเห็นเลยครับว่าจังหวัดที่มีการมีผู้ป่วยสะสมมีผู้ป่วยมากนะครับลดหลั่นกันลงไปสิบห้า สิบห้าตำแหน่งสิบห้าอันดับนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครจะเป็นจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดติดต่อมากที่สุดครับมีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายนะครับอันดับที่สองคือเชียงใหม่ครับผู้ป่วยสะสม สามพัน กว่ารายชลบุรี สองพัน กว่ารายสมุทรปราการ สองพัน กว่ารายนะครับนนทบุรี หนึ่งพัน กว่ารายประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งพัน กว่ารายสมุทรสาคร หนึ่งพัน กว่ารายครับจากนั้นก็น้อยกว่า หนึ่งพัน รายและเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงเลขสอง สองหลักเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ส่วนมากแล้วมีมีมากที่กรุงเทพและปริมณฑลและเมืองใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสมควรแล้วที่พี่น้องทุกคนต้องช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องกับเว้นระยะห่างไปพร้อมๆกันในทุกพื้นที่ครับนะครับมาดูกันต่อครับว่า นอกจากเมื่อกี้ให้เห็นใน scoreboard แล้วนะครับทีนี้มาดูครับว่าในแต่ละวันนะครับในในวันนี้เนี่ยนะครับ จังหวัดไหนที่มีการแพร่ระบาดมากนะครับก็คือกรุงเทพมหานครครับห้าร้อยสามสิบเก้ารายวันที่สองพฤษภาคมคือวันนี้นะครับนนทบุรีสองร้อยเจ็ดสิบหกรายสมุทรปราการหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารายที่เหลือก็เลขสองหลักครับชลบุรีแปดสิบเก้าปทุมธานีหกสิบสองเชียงใหม่ห้าสิบห้านะครับจนถึงฉะเชิงเทราสามสิบเจ็ดครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากรุงเทพและปริมณฑลกำลังเป็นแหล่งระบาดที่หนักที่สุดนะครับทีนี้มาดูครับผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับเที่ยวนี้มีสิบรายครับมาจากออสเตรเลียหนึ่งรายเกาหลีใต้หนึ่งรายนอร์เวย์หนึ่งรายอินเดียหนึ่งรายปากีสถานหนึ่งรายนะครับ แล้วก็มาจากแอฟริกาใต้หนึ่งรายซูดานหนึ่งรายอียิปต์สามรายครับทั้งหมดก็เข้าสู่สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับก็จะไม่มีการระบาดออกมาข้างนอกเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขที่เห็นว่าการแพร่ระบาดในวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ รายเป็นตัวเลขที่คงตัวประมาณ สองพัน รายต่อวันนะครับคงตัวมาประมาณนี้สามวันแล้วนะครับและกำลังจะลดลงครับมาดูต่อครับมาดูกราฟในการแพร่ระบาดของประเทศนะครับมาดูกราฟแท่งอันนี้เป็นกราฟแท่งใหม่ที่เห็นเป็นกราฟแท่งสีฟ้า ทางด้านล่างส่วนบนจะเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อนๆนี่นะครับก็จะเห็นชัดครับว่าการแพร่ระบาดแต่หนึ่งเมษายนค่อยๆขึ้นมาครับจนถึงพีคสูงสุดยี่สิบสี่เมษายนครับจะมียอดที่สูงที่สุดจากนั้นขณะนี้ค่อยๆลดลงมาจะเห็นนะครับค่อยๆลดลงมาจนทั้งถึงวันนี้วันนี้วันก่อน สามสี่ วันนี้ก็จะประมาณใกล้ๆใกล้ๆเคียงกันครับนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของการระบาดที่กำลังลดลงนะครับเพราะฉะนั้นครับ ธรรมชาติยังให้โอกาสพี่น้องคนไทยทุกคนที่ช่วยกันนะครับหยุดการระบาดของมันเพราะว่าการระบาดเที่ยวนี้ไม่ได้เป็นอัตราเร่งที่ไม่สามารถจะควบคุมได้วันนี้ยังควบคุมได้ครับจึงขอ ขอเรียนให้พี่น้องทุกคนช่วยกันครับช่วยกันทำคนละไม้คนละมือครับนิดเดียวเท่านั้นแล้วจะประสบความสำเร็จครับ นะครับมาดูกันต่อครับกราฟที่เราดูดูอยู่ทุกวันนะครับคือกราฟเส้นตรงสีแดงกับกราฟแท่งสีเหลืองที่กราฟเส้นตรงสีแดงแสดงถึงผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลก็คล้ายกับเมื่อกี้นี้ครับลดลงนะครับกราฟสีเหลืองก็พบน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดในเที่ยวนี้จะเป็นติดต่อจากคนไปสู่คนที่คนที่เป็นมากกว่าในในชุมชนแอบแฝงแฝงอยู่นะครับ ส่วนการแพร่ระบาดในแต่ละวันครับมาดูแผนที่ประเทศไทยสีเขียวกับสีเหลืองก็ประมาณใกล้เคียงกับเมื่อวันก่อนๆครับนะครับก็ยังทรงตัวอยู่นะครับในระดับนี้นะครับอีกกราฟหนึ่งครับเป็นกราฟแสดงถึง กราฟเส้นตรงสีสีแดงข้างบนนะครับแล้วก็สีเขียวตรงกลางและสีน้ำเงินข้างล่างอันนี้คือการแสดงการระบาดของภาพของเส้นตรงคือของประเทศสีน้ำเงินของจังหวัดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจะเห็นว่ามันไปด้วยกันก็แสดงว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี้เนี่ยเป็นตัวอย่าง ของการระบาดในเที่ยวนี้ครับในของประเทศไทยนะครับมาดูกันต่อครับว่า ปัจจัยเสี่ยงนะครับปัจจัยเสี่ยงมาดูรูปในปัจจัยเสี่ยงจุดเสี่ยงภาคกลางครับทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ชุมชนครับการมีการมีรวมกลุ่มคนของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะครับสถานศึกษาสถานออกกำลังกายออฟฟิศตลาดสถานบันเทิงร้านนวด ทั้งพวกนี้ถ้าตราบใดมีการรวมกลุ่มของคนก็จะมีการถ่ายทอดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่ต้องสลายกลุ่มคนแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยกับเว้นระยะห่างทั้งหมดนี้จะป้องกันได้จริงๆครับนะครับมาดูต่อครับขณะนี้ก็มีหลายจังหวัดครับที่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะครับมีถึงยี่สิบสองจังหวัดนะครับก็พี่น้องครับทุกคนช่วยช่วยกันนะครับทั้งทุกภาคครับนะครับมาดูต่อครับว่าเรื่องของกรุงเทพมหานครเรื่องของเตียงครับขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครได้พยายามเคลียร์ขณะนี้ปัญหาของเรื่องเตียงได้ลดลงไปเยอะครับแล้วก็หลังจากที่มีการเปิดอาคารนิมิตบุตรนะครับเพื่อรับให้เป็นศูนย์แรกรับที่จะส่งต่อนะครับขอให้ท่านโทรศัพท์มาที่นี่นะครับ แล้วก็ ไปที่ที่นี่แล้วจะมีการแยกและไปตามที่ต่างๆครับขณะนี้ปัญหาเริ่มลดน้อยลงนะครับ นะครับติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็เรื่องการสวมหน้ากากของพวกเราครับขณะนี้มีคนสวมหน้ากากกันถูกต้องมากขึ้นทุกคนได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ครับใส่หน้ากากถูกต้องถึง เก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นตัวเลขที่ดีครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีใหญ่นะครับอีกอันหนึ่งครับคือเรื่องของการฉีดวัคซีนทุกคนต้องได้ฉีดนะครับจะมีการจองวัคซีนในขณะนี้ครับนะครับโดยเริ่มจองการฉีดวัคซีนของคนอายุสูงอายุและมีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคนะครับตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจองที่ไหนครับจองที่โรงพยาบาลที่ท่านรักษาอยู่จองที่อสมหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับหรือไลน์หมอพร้อมครับทั้งสามสิ่งนี้ครับ ถ้าท่านพบว่าตัวท่านไม่มีชื่อในไลน์หมอพร้อมท่านต้องไปโรงพยาบาลที่ท่านรักษาตัวอยู่นะครับให้เขาใส่ชื่อท่านลงไปนะครับก็ ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคมีความเสี่ยงเจ็ดโรคครับลงทะเบียนภายในพฤษภาคมนี้ครับนะครับเริ่มฉีดเจ็ดมิถุนายนหลังจากนั้นครับเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นการลงทะเบียนของประชาชนทั่วไปอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีซึ่งจะเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปครับขณะนี้ทุกคนต้องฉีดวัคซีนนะครับที่จะป้องกันไม่ให้มีการระบาดมากกว่านี้และไม่ให้มีการกลายพันธุ์ครับนะครับขณะนี้ท่านพี่น้องคนไทยทุกคนถ้าเห็นสิ่งที่ผิดปกติอย่าลืมครับใช้สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า และ หนึ่งหนึ่งสามแปด นะครับวันนี้ครับทั้งโลกจะมีการระบาดอย่าง อย่างรุนแรงครับนะครับมีคนติดเชื้อนี้แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านแปดแสนกว่าคนครับตายไปแล้วสามล้านสองแสนกว่าคนนะครับวันนี้ครับถึงเวลาแล้วนะครับที่พี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันครับนะครับแล้วก็กรมประชาสัมพันธ์เปิดสายยี่สิบคู่ครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า นะครับเพื่อรับสายเกี่ยวกับปัญหา covid-19 ทุกวันครับนะครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับพวกเราเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานต่อรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องและเว้นระยะห่างเสมอทุกที่ครับให้มากที่สุดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ